Bikini News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระกับเกี่ยวก้อยเช่นเดิมค่ะอะไรค่ะวันนี้นะคะเกี่ยวก้อยจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมรถซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของค่ายม้าลำพองจากอิตาลีเฟอร์รารี่ค่ะในชื่อว่า โฟร์ ไฟว์ เอ็กซ์ Speciale A หลายท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ซุปเปอร์คาร์เปิดประทุนรุ่นล่าสุดคันนี้ ได้พ่วงตัวอักษร A ต่อท้ายชื่อมาด้วยค่ะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Aperta โดยเป็นคำภาษาอิตาลี แปลว่าเปิดนั่นเองค่ะ โฟร์ ไฟว์ เอท Speciale A ยังคงดีไซน์ภายนอกแบบเดียวกับรุ่น โฟร์ ไฟว์ เอท Speciale ทั้งไฟหน้าทรงเรียวยาว ฝากระโปรงซึ่งเจาะให้ลมผ่าน ไฟท้ายยังคงเป็นรูปวงกลมเดี่ยว พร้อมท่อไอเสียคู่และ diffuser แต่ที่เพิ่มมาก็คือ ระบบเปิดประทุน พร้อมส่วนนูนปกป้องศีรษะผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะ โดยหลังคารถที่เปิดปิดได้นั้นทำจากอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเพียง ห้าสิบ กิโลกรัม เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบสี่ วินาทีค่ะ ส่วนน้ำหนักตัวรถทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่หรูหรา เบาะนั่งเป็นสีทูโทน และแผงคอนโซลหุ้มด้วยผ้าหนังอัลคาทาร่า เสริมด้วยวัสดุลายคาร์บอนไฟเบอร์สีน้ำเงินเข้ม มาตรวัดเป็นจอวงกลมตรงกลาง ขนาบข้างด้วยจอดิจิตอลคู่สีสันสดใส และแสดงค่าต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะ ด้านเครื่องยนต์เป็นบล็อก วี แปด ขนาด สี่พันห้าร้อย ซีซี ให้กำลัง หกร้อยห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยเวลาเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้น มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนอกจากจะมีเครื่องยนต์ที่แรงมากๆแล้ว ทางเฟอร์รารี่ยังได้บอกว่าซุปเปอร์คาร์คันนี้เป็นรถเปิดประทุนที่มีค่าอากาศพลศาสตร์ดีที่สุด เมื่อเทียบกับรถเปิดประทุนรุ่นอื่นๆ ที่บริษัทเคยผลิตมาค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ กับ Ferrari โฟร์ ไฟว์ เอ็กซ์ Speciale A ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาในงาน Paris Motor Show และเชื่อได้ว่าค่ะเศรษฐีชาวไทย ของเราอีกไม่นานนี้คงจะได้ขับกันอย่างแน่นอน ว่าแต่ตอนนี้นะคะหมดเวลาของเกี่ยวก้อยลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะชุดบิกินี่สวยๆ เซ็กซี่แบบนี้ค่ะ จากบิกินี่แสนและก็สถานที่ดีๆ แบบนี้นะคะจาก ซี โฟร์ Motorsport สำหรับวันนี้นะคะเกี่ยวก้อยหมดเวลาแล้วเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ